เช้ามาพระอาทิตย์ก็ขึ้น อยู่จั่งซี้ทุกวันนะ สากลโลก สมมุติโลกตั้งขึ้นมาว่า สิ้นเดือนธันวาคม คือเดือน 12 เป็นปีใหม่ของสากลนะ ก็เลยว่าเป็นปีใหม่ บัดนี้เขาก็ทำเป็นประเพณีว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สร้างเป็นวัฒนธรรม หรือว่าสร้างเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจของโลก อย่างต่างประเทศ ประเทศฝรั่งนี่ เขาก็จะมีวันที่ 25 เนาะ วันคริสต์มาสนะ ของเขาก็จะเป็นวันที่ 25 นะ ของไทยเราก็เป็นวันที่ 1 ปีใหม่นะ ปีใหม่ไทยสากลนะ นั่นแหละ จะปีใหม่ปีเก่า เฮาก็ยังมีชีวิตอยู่คือเก่านี่ล่ะ แต่ว่าร่างกายก็เสื่อมไปเด้ นับวันนับวันเด้ มันบ่หนุ่มขึ้นเด้ ร่างกายก็เสื่อมลงนับวันนับวัน เฮาใช้ชีวิตก็แฮงก็ถอยลงนับวันนับวัน ถือว่าเฮายังโชคดีที่ยังได้พบพุทธศาสนาเด้ เฮายังโชคดีที่ได้พบพุทธศาสนา โชคดีที่ได้เกิดอยู่ในประเทศไทย โชคดีที่ยังได้พบพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีอยู่บ้างนะ โชคดีที่เพิ่นยังเมตตาเผยแผ่หลักธรรมคำสอน หลักธรรมคำสอนต่างๆ ก็เป็นหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์นั่นแหละ บ่แม่นของพระเจ้าพระสงฆ์องค์ใดนะ ธรรมะทั้งหลายก็มาจากพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นคนค้นพบ พบเห็นสมมุติโลกนี้ จึงเข้าไปละสมมุติโลกนี้ได้ จึงทำการเผยแผ่ให้สาวกทั้งหลายได้เกิดขึ้น ให้มนุษย์ทั้งหลายได้เข้าถึงธรรมะนะ ชำระกิเลส บางคนก็ได้น้อมฟัง ก็ได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ก็คือมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในยุคนั้น ก็มีหลักธรรมคำสอนสืบทอดกันมานะ บันไดเบื้องต้นของพุทธมามกะ ของเฮาก็คือการให้ทานนะ เบสิกเบื้องต้นเลยของชาวพุทธ การให้ทาน ทำให้มาก เจริญให้มากนะ ผู้ให้มีความยินดีที่จะให้ ให้ นั่นล่ะเรียกว่าบุญ ผู้รับขาดแคลนยินดีที่จะรับนะ ต่างฝ่ายต่างได้ นั่นแหละเรียกบุญ ทั้งสองฝ่าย บ่เบียดเบียนตนเอง แล้วก็บ่เบียดเบียนผู้อื่น นั่นแหละเรียกบุญจากการให้ทาน เมื่อจิตใจมีความสุข มีความดีใจปลื้มใจแล้วในการให้ทาน จิตใจนี่ก็สิพัฒนาขึ้น มาเป็นการรักษาศีลนะ ศีลห้าเป็นนิจศีล คือเป็นศีลประจำของชาวพุทธนะ ศีลห้า พอจิตใจเข้ามา มีจิตใจที่ดีแล้ว ก็มารักษาศีลห้า พอรักษาศีลห้า มีอยู่ห้าข้อนะ เฮาก็พอจะฮู้กัน บ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักทรัพย์ บ่ผิดลูกผิดเมียเขาเจ้า บ่พูดเท็จ บ่ดื่มสุราเมรัย ศีลห้าข้อนี้ ผู้ใดที่มีใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติในข้อห้าม สติก็ระลึกรู้ได้ดีขึ้น นั่น เป็นจั่งซั้นใด เมื่อจิตใจได้ชิมลิ้มรสของการรักษาศีลในกุศลในความสงบนี้แล้ว จิตใจก็พัฒนาขึ้นสู่การทำสมาธิภาวนา คือทำให้จิตใจสงบ สงบจากความว้าวุ่นทั้งหลาย เพื่อนำความสงบนี่ให้ก่อตัวให้เป็นกำลัง กำลังเพื่อที่จะถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ในจิตใจเราหั่นล่ะ ในความบ่ชอบใจต่างๆ นั่นล่ะ ให้มันคลี่มันคลายออกในจิตใจ นี่ล่ะ จิตใจมันก็สิดีขึ้น สงบขึ้นน่ะนะ จิตใจมันก็ดีขึ้น สงบขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น มันก็ดีเด้ นั่นล่ะ ผู้ใดชำระได้หลาย ความชุ่มชื่นเย็นใจก็เกิดขึ้นหลาย นั่นล่ะ นี่ล่ะ พื้นฐานก็มีส่ำนี้ล่ะ มีส่ำนี้ แต่ว่าก็ คันสิว่ายากก็ยากอยู่นะ ในการประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดได้ก็ดีละนะ ดีละ นิมนต์หลวงตา
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนติ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต